เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน มาแล้วมาแล้วเด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยกินนมนะคะ กินนมขวดได้แล้วนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กน้อย เด็กน้อยเอ่อคนนี้ชื่อ ใบเงินนะคะ คนนี้เขาจะมีสีขาวเยอะนะคะ คนนี้จะเป็นสีขาวเยอะ จะให้ชื่อใบเงินนะคะ ดูเขากินนมไปนะคะ เขาเก่งมากๆเลยนะ อิ่มแล้วนะคะ พอแล้วนะคะ ให้กินพอประมาณนะคะ คุณหมอให้กิน สองจุดห้า ซีซี ถึงสาม ซีซี เท่านั้นนะคะ ก็แม่เกียงก็กะระยะมาให้กินพอประมาณนะคะ ตอนนี้เด็กๆไม่ท้องเสียกันแล้วนะคะ เด็กๆคงจะไม่ถูกกับนมที่โรงพยาบาลนะคะ แม่เกียงก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนนมอันใหม่ให้นะคะ ก็ไม่ท้องเสียแล้วนะคะ เด็กๆก็กินนมได้ดีนะคะ นมเนี่ยแม่เกียงจะถ้ากินแล้วแม่เกียงจะใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็พอเวลาจะกินก็เอามาอุ่นนะคะ อุ่นก็คือคุณหมอจะแนะนำมานะคะว่าให้เอาน้ำใส่ถ้วยไว้แล้วก็เอานมเนี่ยไปแช่คุณหมอให้ขวดมานะคะ ให้ขวดที่จะแบบแช่นมมานะคะ ก็ไปแช่ให้อุ่นแล้วก็ค่อยให้น้องๆกินกันนะคะ ต่อไปก็เป็นใบทอง ใบเงิน ใบทองนะคะ ตั้งชื่อให้เขานะคะแม่เขาชื่อใบบุญ ลูกก็ชื่อใบเงิน ใบทองแล้วกันนะคะ เอฟ ซี ตั้งมาก็ดูแล้วเหมาะสมดี <laughs> ก็เลยเอาชื่อนี้ไว้นะคะ ก็ดูไปนะคะว่าเด็กๆกินนมแล้วน่าเอ็นดูสักแค่ไหนนะคะ แม่เกียงก็แทบไม่ได้นอนนะคะ ก็คอยตื่นป้อนนมทุกสองชั่วโมงนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ก็ เราเป็นแม่เนาะ ต้องมีความรับผิดชอบ ก็ต้องดูแลเขาให้ดี เท่าที่เราจะทำได้นะคะ ใบเงินกับใบทองเนี่ยนิสัยจะแตกต่างกัน ใบเงินเนี่ยจะโวยวายเสียงดังมาก จะโวยวายร้องเก่งมากนะคะ เวลาจะป้อนนมนี่จะค่อนข้างจะโวยวายเสียงดังนะคะ ส่วนใบทองเนี่ยจะร้องเสียงเบากว่านะคะ เสียงจะเบากว่าใบเงินนะคะ แต่ยังไม่รู้เพศนะคะ ต้องให้โตสักสองอาทิตย์ก่อนนะ คุณหมอบอกนะคะจะรู้เพศนะคะ อิ่มกันแล้วเด็กๆ
กินนมแล้ว <laughs> กินนมเสร็จแล้วมันอยู่ในอ้อมกอดแม่ใบบุญล่ะลูก ฮะ ใบเงินใบทอง ใบเงินนี่ตัวที่มีสีขาวนะคะ ตัวที่ป้อนนมตัวแรกนะคะ แล้วก็ ใบทองนะคะ แม่ก็ชื่อใบบุญ ลูกก็ชื่อใบเงินใบทองนะคะ เก่งจังเลยลูก เลี้ยงลูกเป็นน่ะ เก่งมากเลย เมื่อคืนแม่ก็แทบไม่ได้นอนนะคะ เสียงก็เปลี่ยนแล้ว <laughs> ไม่ได้นอน มีให้ กินนมตอนตีหนึ่งนะคะ ตีหนึ่งแม่ถึงจะได้นอนนะ แล้วก็แม่ก็ เผลอๆหลับไปก็ประมาณตีสอง เอ้ยตีสามพูดผิดตีสาม ตีสาม <laughs> มองแม่เหรอลูกอ่า อ่า มองแม่ ตีสาม เสร็จแล้วก็ เผลอหลับไปอีกตีห้าอีกรอบหนึ่ง ก็ นั่นแหละรอบเช้าก็คือเจ็ดโมงเช้านะคะ เจ็ดโมงเช้า สองชั่วโมงครั้งหนึ่งนะคะ เด็กก็กินนมกันอิ่มแล้วหลับแล้ว อยู่ในอ้อมกอดของแม่ เด็กไม่ท้องเสียแล้วนะคะ แม่เกียงเปลี่ยนนมแล้วเด็กไม่ท้องเสียแล้วนะคะ ตอนแรกเด็กๆท้องเสียกัน ตอนนี้ไม่ท้องเสียแล้วนะคะ ตอนแรกเด็กๆอยู่ในทาวน์โฮมกัน แล้วเสร็จแล้วเนี่ย แม่ป้อนนม ทีนี้ใบบุญก็เลยคาบลูกอีกอีก หน่วยหนึ่งออกมานะคะ แม่แกงก็เลยต้องเอามาเข้าอยู่บ้านนี้นะคะ บ้านนี้เขาก็นอนกันดีนะคะ บ้านนี้ แล้วก็แม่แกงก็เอาผ้าปิดไว้ ผ้าคลุมไว้นะคะ เวลาเขานอนก็ผ้าคลุมไว้ <laughs> อ้วนปุ๊กเด็กๆก็รู้สึกว่าแข็งแรงสมบูรณ์อยู่นะคะ แม่ใบบุญเขาก็เลี้ยงลูกเขาดีมาก ช่วงที่เด็กๆกำลังเล็กอยู่เนี่ยแม่แกงก็คงไม่ค่อยได้นอน ไม่ค่อยได้พักผ่อนนะคะ จะได้ไม่จะไม่ค่อยได้พักผ่อนเพราะว่าต้องทุกๆสองชั่วโมงต้องให้เด็กกินนมกันนะคะ ใครเข้ามาบ้างใครเข้ามาบ้างมีใครเข้ามาบ้างได้ยินเสียงน้องร้องพากันเข้ามามาดูว่าใครเข้ามาบ้าง ตะวันน้อยตะวันน้อยกับใคร เมื่อกี้ใครไปแอบ จ้าเอ๋ตะวันน้อยใครลูกแสงดาวแสงดาวก็ปีนเข้ามามาอยู่กับแม่ในห้องเนี่ยแสงดาวอ่ะ แสงดาวจ๋าเอ้าตกใจ แสงดาวจ๋า เอ๊ะหนูเข้ามาอยู่กับแม่เหรอคะ เข้ามาอยู่กับแม่เหรอคะแสงดาว มาหาน้องเหรอคะน้องร้องเสียงดังเหรอลูกเวลาป้อนนมอ่ะ เวลาป้อนนมน่ะร้องเสียงดัง ตัวแสบของเรา <laughs> เมื่อคืนไม่ยอมนอนอยู่กับแม่กลัว กลัวน้องนี่นี่เดี๋ยวเขาเดินไปหาเดินไปเห็นน้อง น้ำตาลน้ำตาลลูกไม่ขู่ลูกน้องร้อง ข้าวสวย ไปไปดูน้องเลยคอยดูนะไปดูน้องเลยจะกลัว เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เอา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 น้ำตาลอย่าทำน้องน้ำตาลน้ำตาลไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอานะ เอ๊ะกอดลูกเหรอลูก เดี๋ยวแม่เอาอาหารเปียกมาให้นะเอาอาหารเม็ดไว้ก็ไม่ยอมกิน กินอาหารเปียกอย่างเดียวใช่ไหมลูกใบบุญใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ลูกเขาก็ได้กินนมแล้วก็ไม่งอแงแล้วเดี๋ยวคงหลับ ก็ป้อนเจ็ดโมงแล้วเก้าโมงไม่เก่งก็ต้องมาป้อนอีก จ้าเอ๋หนูมาดูน้องเหรอคะ ตะวัน <laughs> โอ้ยมีแต่เด็กเด็กเด็กน้อยเต็มไปหมดเลย เล็กเด็กน้อยเต็มไปหมดเลย <laughs> มี เอฟ ซี อาจจะมาใหม่ๆนะคะยังไม่ทราบนะคะว่า มีเห็นมีไม่แกงเห็นมีคอมเมนต์ถามว่า ทำไมต้องผ่าทำหมันพร้อมทำไมไม่รอให้ลูกเขากินนมก่อนสองเดือนค่อยทำหมันนะคะ เอฟ ซี อาจจะยังไม่ทราบนะคะ เอฟ ซี ของน้องๆอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่า ใบบุญเนี่ยเขาเคยผ่าตัดใหญ่มานะคะเขาโดนรถชนมาเขาเป็นแมวจรอดีตแมวจรนะคะเขาโดนรถเหยียบขาจนกระดูกเละเลยนะคะแล้วก็เชิงกรานเขาก็หักนะคะคุณหมอก็ผ่าตัดนะคะแล้วก็ตัดหางให้กับใบบุญแล้วก็ ดามสองขาแล้วก็เชิงกรานด้วยนะคะน้องคลอดเองไม่ได้นะคะ คลอดเองไม่ได้แล้วทีนี้ก็คุณหมอก็ต้องผ่านะคะพอผ่าผ่าคลอดเสร็จแล้วก็ต้องผ่าทำหมันพร้อมเลยนะคะ เหตุผลที่ใบบุญท้องเนี่ยก็เพราะว่าทางโรงพยาบาลที่ผ่าตัดใหญ่ให้กับใบบุญเนี่ยไม่ได้ทำหมันให้กับใบบุญนะคะแล้วคุณหมอก็บอกว่าไม่ต้องทำหมันก็ได้นะคะต้องให้ระวังตัวผู้เอานะคะทีเนี้ย เอ่อก็จะมีเจ้าสแตมเนี่ย ที่เพิ่งติดสัตว์แล้วแม่เกียงเอ่อช่วงนั้นเป็นช่วงที่พิเศษไม่สบายด้วย นะคะก็ทำให้แม่เกียงเนี่ย เอ่ออาจจะเผลอบ้างหรือประมาณเนี้ยเออนั่นแหละนะคะเผลอไปแล้วทำให้พลาดนะคะทำให้ใบบุญท้องนะคะ ก็ พอใบบุญท้องแล้วเราก็ต้อง แม่เกียงก็เสียใจแหละไม่อยากให้บุญท้องแต่พอท้องแล้วก็ต้องดูแลกันไปนะคะคลอดออกมาก็ได้สองหน่อออกมาสองหน่วยเนี่ย <laughs> ได้มาอยู่สองหน่วยนะคะ แต่สแตมก็ทำหมันแล้วนะแต่ทำหมันแล้วแต่ก่อนที่ทำหมันตอนที่สแตมสแตมทำหมันเนี่ยอาจจะไปไปพลาดกับใบบุญนะคะนั่นแหละนะก็ต้องดูแลกันไปนะคะแล้วก็พอสองหน่วยออกมาก็ต้องดูแลกันต่อไปอีกนะคะก็บ้านแม่เกียงเนี่ยส่วนมากแม่เกียงจะทำหมันทำหมันหมดเลยนะนอกจากว่าพลาดเนี่ยมีพลาดใบบุญคนเดียวไม่จากนั้นไม่เคยพลาดเลยนะคะ แม่เกียงไม่เคยพลาดเลยมีพลาดใบบุญอยู่คนเดียวนะคะ ก็คงถึงเวลาสองหน่วยนี้เขาจะต้องออกมาอยู่บนโลกใบนี้กับพวกเรานะคะมาเป็นลูกของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ ก็น้องชื่อใบเงินกับใบทองนะคะแม่เขาเป็นใบใบบุญส่วนลูกก็เป็นใบเงินกับใบทองนะคะ ก็มี เอฟ ซี ตั้งให้นี่แหละนะคะ <laughs> เนาะก็ เอ่ออาจจะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้นะคะ ก็ถ้าท่านใดส่งข้อความส่งไลน์ส่งอะไรมาแม่เกียงไม่ได้ตอบก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะงานแม่เกียงค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะตอบช้าหรืออาจจะ ไม่ค่อยได้ตอบอะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยนะคะแม่เกียงต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่ ให้ความรักความเมตตากับเด็กๆนะคะ หลับกันแล้วเนี่ยหลับบนตัวแม่หลับบนตัวแม่ หลับแล้วแม่เขากกลูกเขาอยู่นะคะ ถ้าแม่กกลูกแบบนี้ก็ ไม่ต้องกกไฟดีมากๆเลยที่ไม่ต้องกกไฟนะคะ ไม่ต้องกกไฟและไม่ต้องกดกกไอน้ำร้อนนะคะก็ไออุ่นจากแม่เขานะคะแม่ใบบุญเนี่ยเขาเลี้ยงลูกดีมากเลยนะคะ เรามาดูคุณชายเรา คุณชายวิเศษเป็นไง ตื่นหรือยัง ตื่นหรือยังครับ ฮะ อาจจะตื่นหรือยังเนี่ยฮะจะตื่นหรือยัง จะลุกหรือยัง ตื่นแล้วตื่นแล้วแม่แม่ไม่เห็นเรื่องไงว่าตื่นแล้วลืมตาอยู่แม่ จะลุกแล้วแม่จะลุกแล้วแม่ <laughs> จะลุกแล้วใช่ไหม ลุกแล้วใช่ไหม เนี่ย โอ้ยไอ้อ้วนของแม่ไปฉี่ไปไปชิงช่องกันไป ไปบีบฉี่กันนะตื่นแล้วก็ไปบีบฉี่กันนะ เดี๋ยวป้อนน้ำทำไมลูก รู้ไหมครับ จ๋า จ๋าสตองเหรอคะ ตองเหรอคะ เอ้ย ไป ไปเดี๋ยวฉี่ป้อนน้ำกันนะเออเออเออมาหม่ำด้วยว่าใครเสียงใครใครเสียงดัง ใครเสียงดังลูก หืม เสียงดัง รถใครมา รถใครมา แม่ไปดูก่อนนะไปดูแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง